ไป เราจะไปตลาดนัดกัน ตลาดเช้า
ครีเอเตอร์
สายครีเอเตอร์
มื้อนี้ตื่นเช้าๆ
ซั่วสิออกบ้านติ ซั่วสิได้ออกจากบ้าน <laughs> เบื้องหลัง
ทักทายยามมื้อเช้าพี่น้องออกมาทักทายเมืองหมู่บ้านเพิ่น ไปย่างตลาดกัน
เอาอะไรอีกยาย
แม่ไปซื้อแล้วเนี่ยไปย่างละ
ลืมกดกล้องมัน
ลืมกดกล้อง
จักสิกินหยัง เพิ่นเก็บแล้ว <laughs> เอามาสวย ตลาดเช้าบ้านๆ
เบิ่งยายดวงให้ยางหลอดตลาด
<laughs> มาสวยหลายเพิ่นเก็บแล้ว
มาสวยแน่จักหน่อยเพิ่นก็สิเก็บ
เพิ่นเก็บแล้ว
ได้กล้วยไข่แล้ว จะนั่งกิน
เฮ้ย กินบ่ทันเอากลับขึ้นเครื่องนำเด้อ
โอ้ยเขาขึ้นไปยังเครื่องเขาสิไล่ข่อย
อ้าวผู้ใดซื้อผู้นั้นรับผิดชอบซื้อแล้วบ่กิน
มักซื้อจ้ะ
ตลาดบ้านๆมาบ่ทัน
มาบ่ทันเนาะเพิ่นไว้จะได้หน่วยน้อยๆนี่นะ
ครับกล้วยไข่ครับ
จ้ะ
เอาข้างหลังได้บ่
เออเอาข้างหลัง
ข้างหน้ามันเหี่ยว
เอาตัวนี้บ่ครับ
จ้ะ ข่อยมีแต่ซื้อไปแล้วก็บ่กินกองอีเลยอยู่
ปิดจักโมงจ้าตลาดเช้า ปิด
ไป
8 โมงก็เก็บแล้วบ่จ้ะ
ครับ8 โมง9 โมงก็เริ่มบ่มีแล้วครับ
อ๋อเพิ่นเริ่มเปิดแต่เช้าเนาะ
ครับ
จ้ะ
ตลาดเช้า
ตี 5กันพากันมาเลยครับ
โอ้ ผู้ซื้อบ่ทันตื่นอยู่
ซื้อตื่น เก็บมันไปแล้ว
หมกปลาคอ เพิ่นว่าหมกปลาคอ
ปลาคอ เอ้าข่อยใส่ลายตั้งข่อยลืมไปว่าข่อยสิลงยูทูบต้องใส่ลายนอนข่อยลืมข้าวเลย
มันเป็นอย่างไรตั้งก็ได้ อ้าวหมกปลาร้า Breakfast <laughs> when we came to Thailand.
ถ้าลง YouTube มันต้องใส่ลายนอนเลย
แม่น
อันนี้มันเคยถ่ายแต่ลายตั้ง อันมื้อวาน
แซ่บบ่
แซ่บ
ปลาท่องโก
อันนี้มื้อวานนี่มันนิ่มละ
She from France ค่ะ She from France. <laughs> I'm back home Thursday.
หมูอ่ะ ลูกสาวข่อยซื้อมา แซ่บๆเรื่อยไปซื้อ คนขายบ้าน
เจ็บคอ
กินได้กรอกหมู เจ้าสิกินข้าวนำบ่นี่สิกิน
ก็สิกินกิโลกินจับจับจับไปซะละ กินถ้าไปกินยาสิ
โอ้ยมันมีแนวให้กินดอกลูกเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อนอนถ่า อืม
น้ำขิง
เอานอนนอนลงนอนลง นอนลงก่อน นอนลงนอนไม่คือต้องขึ้นมานอนลงเออนั่นแหละนอนรอ ย่างมาหาเฮาหูจักความหูจักความ
อืม
ย่างมาเออเห็นเฮาสิก็ไปเห็นอยู่ไสก็คือจังหูจักแหมกระดิกหางดิกๆใส่
สุดยอด
น่ะ
มันอยู่เป็นไงมันหมอบ
โอ้ย เดี๋ยวสิให้ของกินเด้อลูก
Mä 20, ota puolikas. Puoli tablet.
เอาน้ำมุกกอร์ติสันเนี่ย โอเคขอบคุณค่ะเอ้ยเอ็นุตมาสวนยาลกิรัวค่ะ อืม Syö myöhemmin. กาแฟเตี๋ย
จ้ากาแฟ
กาแฟ กาแฟเซา
เนสคอฟฟี่
อืม
Gimbal can walk.
Telephone?
Telephone not same.
No, not same.
Telephone, if you turn, she come.
Yeah.
This is better. You can walk and turn.
Ah, yeah.
See balance all time.
Okay. Yeah. Oh.
And I don't know why, but
Mm.
phone
Mm.
good
Just only.
camera, but real she come problem. See okay if you video straight.
Yeah.
Sit when you make this, it
อืม ตั้งกล้อง
ไหนก็มีหนุนปลา
นะ
โอเค
Oli valo-ongelma takana.
ตั้งไว้บ่
ไม่ติดระยะไม่อยู่นี่
Kamera.
เออ
Tulee valo masta.
อ๋อ
เนี่ย
โอ้ยลืม
Sitten sprotal.
โอ้
ประตูยุงเข้า
ยุงเขา ยุงเขาเจาะ ยุงเขาจ่อคน ยุงเขาจ่อคน
อืม อืม ป้าป้ากินอีโอบีหน่อย
ยุงเจาะคน
อืม คลิปเล่นๆนะ
อืม
อืม
น้ำอ้อยมงคลสารผู้ใดบ้างน้ำอ้อยมงคลสาร
อิ่มคักเจ้า
อิ่มแล้วข่อยนี่ อิ่มที่สุด ที่สุดของที่สุด คืออิ่ม
อืม อืม
เมื่อมีแม่เป็นครีเอเตอร์ผู้ใดล่ะมีแม่เป็นครีเอเตอร์บัดนี้บ่ได้ลงเด้อใน YouTube มาลงนี่ล่ะ
ข้อยมักอันมาดามฝ้ายแหม
โอ้ยอันนั้น แต่อยากหัวดอกอัน
เออ ตาก็ฮักอุปูอยู่ยังเราย่างคือ ด่ากอดๆบัดนี้แล้วย่าง
ด่ากอดๆ
อืม
ใส่วิกเกอ
อืมย่างบิดๆบัดนี้ <laughs> ตาฮักเอาเปาะอยู่ดาก
เอาคลิป AI มาลง
<laughs> เย็บกล้วยกันกล้วย
โอ้ยละ
อิ่มแฮง
เอาคลิป AI มาลงเอานั่นกล้อง
อืมบ่ไหวแล้ว
อิ่มอิ่มกินไปเรื่อยนี่แหละแต่ว่าบักสม
มันกินได้หลายคักอีหลีมื้อนี้
บักสมบ่ค่อยหวานว่ะ
อืม
แต่ว่าญี่ปุ่นบักสมคือแซ่บแท้วะ
อืม
ฮะ
เอาตัวค่ะ ข้อยบ่เคยกินส้มกินจักเทื่อ
บอกว่าส้มสายน้ำผึ้งว่าซั่น นั่นบ่ยาย
ชอบ เม็ดเฮ็ดสั้นๆ
แต่ไม่หวานเหมือนกับส้มที่นู่นนะฝรั่งเศสส้มอร่อยอร่อยที่สุด
อืม
ส้มแซ่บแล้วก็หวานแต่อันนี้เปลือกบางแต่ว่า ส้มสายน้ำผึ้งไม่ค่อยหวานเหมือนที่ฝรั่งเศส เนาะ
อืม
ส้มสายน้ำผึ้ง แต่ว่าลำไยที่นู่นโคตรแพงเลย
<laughs>
เนาะ
ลำไยฝรั่งเศสแพงไง
ลำไยไม่มันเป็นล
เมืองนอกมันแพงไงมันนำเข้า
ำไยอบแห้ง
อืม
อยู่ปุ่นนะมันบ่ได้มีลำไยแบบสดๆแบบนี้
มันนำเข้าเด้มันบ่แพง
เนี่ย อุ๊ยลำไยที่นี่ทำไมถูก
มันสด
ไม่อยู่อุดรโลละ70เด้อ
มันเยอะ บ่
แมน
อืม
ไปซื้ออยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีโลละ70ที่นี่โลละ50
อ้อ ลำไรลำไรยี่ห้อ
<laughs> ลำใด
ลำไยพันธุ์หยังยาย
<laughs> พันเขาเรียกพันอะไรนะ
พันดอบ่พันอะไรพันดอดอ
กะโหลกไหม
บัวกะโหลกมันกะโหลกมันจะน้อยเด้
อืม
พันธุ์ใหญ่ๆเห็นไหมพันธุ์จัมโบ้ พันธุ์จัมโบ้มา
จัมโบ้
เออ
กะโหลกกันใหญ่เด้
อ๋อเหรอ
แล้วก็เนื้อเยอะ
ว่า
แต่พันธุ์กระดูกนี่จะมีแต่เม็ด
อืม แซ่บปะ
กระดูกไม่ค่อยอร่อยนะแต่อันนี้
กะโหลก
<laughs> อันนี้น่ะเนื้อ
<laughs> อืม
เยอะ นี่เห็นไหมแล้วก็อร่อยหวาน
อืมนะ มาเมืองไทยกินให้สุดๆอืม
แน่นท้องเลยเด้อ เอามาถ่ายไก่เนาะ
<laughs>
มา
อ่า คุณน่ะเป็นพุ่มเป็นพวง
กู
ซื้อเมืองไทยโลละ40 50
โลละ50จ้ะนี่
2 ยูโรเอาอย่างต่ำก็2 เหรียญ ถ้าไปอยู่เมืองนอกอะโลละ
สอง no
กี่ยู สมมุติว่าถ้าเป็นเมืองนอก
16
จังสี่นะ10ขึ้นเด้
อยู่เมืองนอก
แค่มัดหนึ่งเนี่ย10 ยูโรนะเนี่ย10ย่างต่อยอาจารย์ตำกับ
ลำไยอบแห้ง
แปดเก้าอ๋อ
มีอยู่1 กิโล16 ยูโร
เออ
อบแห้งนะแล้วก็เนื้อไม่ได้นุ่มไม่ได้เยอะแบบนี้
เออ อืม
จะเป็นเนื้อแห้งๆไปเลยเปลือกก็แห้งไปเลยเหี่ยว
เออ
เพราะว่าเป็นลำไยอบแห้งเนาะอันนี้เขาจะสดเนี่ย
อืม
แล้วก็เนื้อเขาจะเยอะเขาก็จะหวานก็จะอร่อยกว่ากัน
เออ
นี่ โอ้ยเราไทย เราผิดเราถูก
<laughs>